วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A กันครับต้อนรับเหรอต้อนรับสิ้นปี เจก็ให้ทุกคนเนี่ยถามคำถามไปใน Instagram นะครับ เป็น Q&A ส่งท้ายปี 2021 ปีนี้นะครับ มีอะไรบ้างไปดูกัน ระหว่างนั้นขอจัดต้นไม้ไปด้วยต้อนรับคริสต์มาส
พี่เจชอบแต่งตัวสไตล์ไหนครับ
แต่งตัวสไตล์ไหนเหรอจริงๆอ่ะการแต่งตัวของเราค่อนข้างที่จะชัดเจนใน Instagram เนาะก็เห็นกันอยู่เนาะก็แบบ
สีดำตลอดไป
สีดำแล้วก็จะเป็น feel แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนฝรั่งหน่อย feel นั้นมากกว่าที่จะแต่งแบบแนวเกาหลี แนวแบบ streetwear เกาหลีอะไรขนาดนั้น
หรือว่าฮิปสเตอร์
เป็นแบบว่า
แนวโอปป้าอะไรอย่างเงี้ยก็นานๆมีแต่งทีแต่ส่วนใหญ่ก็จะแต่งแบบกางเกงยีนเสื้อยืดปกติแล้วก็รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เป็นรองเท้าส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้าประมาณไหน
เน้นง่ายๆ sneaker ส่วนใหญ่จะเป็น sneaker นะไม่ค่อยใส่รองเท้าหนัง นานๆที่ใส่รองเท้าหนังแล้วก็รองเท้าหนังเนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยชอบใส่ด้วยแหละมันต้องแต่งตัวแบบแต่งตัวให้ดูดีหน่อยอะแต่เรา
มันก็เลยส่วนใหญ่จะเป็นพวกออกงาน
ใช่ออกงานแล้วค่อยแต่งตัวแบบรองเท้าหนังอะไรอย่างนี้
อยากให้ไปที่ไหนมากที่สุดที่คิดว่ามีโอกาสน้อยที่สุดที่จะได้ไปแต่ต้องไปให้ได้
ขอคำถามใหม่นะ <laughs> อะไรนะอยากไป
เออ
ที่ไหนมากที่สุดแต่มีโอกาสน้อยที่จะได้ไป
ใช่ ใช่เขาเดาว่ายุโรป
ก็มีส่วนนะจริงๆอ่ะเราอ่ะมีโปรเจกต์จะได้ไปยุโรปไปสเปนตอน2000ปี2000เท่าไหร่2020แต่ปรากฏว่าช่วงนั้นมีโควิดพอดี
เพิ่งเริ่มเลย
ก็เลยแบบ ใช่เพิ่งเริ่มเลยก็เลยแบบอดกัน
พับเก็บ
ได้ไปฟรีด้วยนะเป็นโปรเจกต์ของ Oppo ตอนนั้นได้ไปเหมือนเปิดตัวงานเปิดตัวมือถือสักอย่างเนี่ยแหละที่สเปนทำวีซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็นั่นแหละ cancel
สรุปแล้วก็คือไม่มีประเทศแต่ว่าเป็นทวีปอะ
ใช่เพราะว่ายังไม่เคยไปยุโรปเลยนะเอาจริงๆ
สปอนเซอร์เข้าได้
<laughs> ครับอเมริกาก็เข้าได้นะ
ตอนเด็กพี่เจย้ายโรงเรียนบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยนะส่วนใหญ่จะเรียนจบในปีการศึกษาไม่ใช่ปีการศึกษาเรียนจบหลักสูตรเหรออนุบาล1เนี่ยย้ายทีหนึ่งมาอนุบาล2 3เสร็จแล้วก็มาป.1 ป.1 ก็อยู่ปราโมทป.1 ยาวยันป.6 เลยแล้วก็ย้ายไปอยู่บดินทร์2ก็ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เหมือนกันแล้วก็มาม.กรุงเทพไม่ได้ย้ายบ่อยนะแต่ถ้าเจฟอะเจฟย้ายบ่อยเพราะว่าเจฟต้องย้ายตามพี่
พี่เจอยากลองเล่นซีรีส์หรือละครไหมคะ
ส่วนตัวเฉยๆนะเพราะว่าไม่ค่อยนั่นเรื่องการแสดงเท่าไหร่อาจจะแสดงแข็งเป็นท่อนไม้อะเป็นหินแต่ถ้าแบบว่าโฆษณาก็น่าสนใจ
เข้าได้
เดี๋ยวคิดค่าตัวให้ถูกๆครับถ้าดูอยู่เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> นั่นแหละก็โฆษณาก็น่าสนใจครับแต่ถ้าซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยยังเฉยๆ
เพราะว่ามันต้องใช้ inner เยอะเนาะมันเหนื่อย
ใช่มันต้องเรียน acting ด้วยอะไรอย่างงี้
พี่เจมีวิธีดูแลตัวเองยังไงคะ ในเวลาที่นอนน้อยหรือทำงานหนักไกลเปินแฮ่
เอาจริงๆพูดตรงๆก็ยังจัดการตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะนอนน้อยกับทำงานหนักเนี่ยเพราะว่านี่ก็เพิ่ง
เพิ่งเข้าโรงพยาบาล
ต่อมทอนซิลอักเสบอีกแล้วเฉลี่ยแบบว่าปีละครั้งจริงๆก็พยายามนอนทดแทนแต่จริงๆมันก็ไม่ได้หรอกเนาะ
ใช่
ถ้าเขาบอก
ต้องดูแลตัวเองควบไปด้วย
แล้วก็พยายามกินอาหารดีๆแล้วก็วิตามินเสริมอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าให้ขาด
นี่ก็กินเหมือนกันนะแม่นะ
วิตามินเสริมสำคัญ
ญี่ปุ่นหรือเกาหลี
ญี่ปุ่นแน่นอน
ตอบไวจังเพราะอะไร
<laughs> เพราะว่า อินญี่ปุ่นมากกว่าถ้าญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเน้นแบบ
มันหลาย category อ่ะ
สิ่งที่เราเติบโตมาเช่นอนิเมะ
การ์ตูนอาหาร
มันเยอะจริงๆเยอะกว่าวะเยอะกว่าเกาหลีส่วนใหญ่ก็เกาหลีก็จะเน้นไอดอลเสื้อผ้าสถานที่เที่ยวไม่ค่อยเท่าไหร่
เยอะเยอะมาก ไม่เพราะสถานที่เที่ยวมักจะตามมากับซีรีส์
ใช่แต่ของญี่ปุ่นเขาจะมีวัฒนธรรมที่เหมือนเก่าแก่กว่ามันก็เลยทำให้แบบ
ใช่มันซ้อนไปมากกว่านั้น
อินมากกว่า
ชอบส่วนไหนของตัวเองและชอบเพราะอะไร
น่าจะรักยิ้มมั้ง
ไหนสองข้าง
เพราะว่ารักยิ้มใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วแล้วก็
ชัดที่สุด
ชัดที่สุดด้วยแล้วก็อะไรนะแค่อาปากก็มีแล้ว
เออ
ไม่ต้องหยิบก็มี
พี่เจเคยมีปัญหาด้านสายตาไหมครับและเคยทำเลสิกไหม
ไม่ได้ทำเลสิกครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหามากอะไรขนาดนั้นแต่จริงๆก็มีปัญหาเรื่องแบบสายตาสั้นนิดหน่อยเพราะว่าเล่นคอมอารมณ์แบบ100 100กว่าๆกับ200อะไรอย่างเงี้ย
แต่มองเห็นชัดแต่ตอนนี้
คือถ้าปิดระหว่างซ้ายขวา ตาขวาชัดกว่าตาซ้าย
ก็คือน่าจะค่าสายตาไม่เท่ากัน
ใช่ตาขวาชัดกว่าจริงด้วยเพราะว่าตอนเด็กๆเล่นแร็กนาร็อกทั้งวัน
แล้วเพ่งเหรอ
คงจะงั้นมั้ง
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองผ่านอุปสรรคทุกๆอย่างแล้วผ่านไปได้ครับ
แรงบันดาลใจให้ผ่านอุปสรรคเหรอจริงๆผ่านอุปสรรคไม่ได้ใช้แรงบันดาลใจเท่าไหร่ส่วนใหญ่ใช้กำลังใจมากกว่าถ้าอุปสรรคตอนนี้เหรอน่าจะโดน YouTube แกงนะครับเพราะว่าเหมือน YouTube เขาไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร YouTube เนี่ยมันจะมีอัลกอริทึมที่เหมือนปรับลดการแจ้งเตือนด้วยไหมอย่างคลิปนี้ทุกคนแจ้งเตือนไหมลองคอมเมนต์บอกหน่อย
ใช่ ไม่ นี่ไม่
ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าคลิปนี้แจ้งเตือนไหมหรือว่าแจ้งเตือนช้าไหม
เออ
จะได้ feedback ให้ YouTube เลิกแกงสักทีเลิกปิดการมองเห็นสักทีหลักๆเลยก็คืออุปสรรคอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องงานถ้ามีงานยากๆมาก็ชอบที่จะลองทำเพราะว่ามันได้แก้ปัญหามันได้แบบว่าท้าทายอะไรดีเนี่ยจะอุปสรรคตรงที่ว่ายอดวิวน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ก็จะทำให้เราท้อได้ง่ายเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเปลี่ยนชื่อได้พี่อยากเปลี่ยนเป็นชื่ออะไร
มันเคยเปลี่ยนมาแล้ว
ใช่แต่เมื่อเด็กมานานแต่เมื่อตอนเด็กๆไม่อยากเปลี่ยนอะ <laughs> ได้ไหม
มันดีอยู่แล้ว
มันดีอยู่แล้ว
อะไรบางอย่างที่มันดีอยู่แล้วเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนมัน
ใช่ฮะ
คิดคอนเทนต์ในวันคริสต์มาสไว้บ้างไหมคะ
มีตัดต่ออยู่เดี๋ยว
จริงเหรอ
รอดูเลยครับทุกคน
เออจะลงประมาณช่วงนั้นไหมคะ
ช่วงคริสต์มาสอีฟแล้วกันคลิปนี้ลงก่อนหรือลงหลังวะ
โควิดที่ผ่านมามีผลกระทบกับงานเยอะไหม ปีต่อไปถ้ายังไม่ดีขึ้นจะมีวิธีรับมือยังไงคะ
มีผลไหมมีเรื่องออกไปถ่ายเรื่องที่แบบว่าออกไปถ่ายไม่ได้ออกไปเที่ยวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์ที่เราปรับเนี่ยก็มีแต่คอนเทนต์ที่แบบว่าอยู่ในบ้านมากขึ้นอย่างเงี้ยบางทีมันก็ทำให้เราเนี่ยหมด passion หรือว่าแบบหมดไฟอะไรอย่างเงี้ยหรือตันคอนเทนต์เนี่ยก็มีเพราะว่าคอนเทนต์ส่วนใหญ่ของช่องเราเนี่ยเป็นช่องที่แบบว่าถ่ายรูปท่องเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีไลฟ์สไตล์บ้างแต่พอแบบปรับแต่ไลฟ์สไตล์อย่างเดียวอะความน่าสนใจอาจจะลดลงด้วยเพราะว่าจุดขายของเราคือ vlog
อืม
อาชีพที่เฮียทำในตอนนี้ตรงกับความฝันไหมคะ
ตรงกับความฝันไหมก็ค่อนข้างตรงประมาณนึงแต่ไม่ได้ตรงมาก 100% นะคือความฝันของเราไม่ได้แบบว่าอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่แบบเห็นชัดเจนอะไรขนาดนั้นแต่
แบบไม่ได้เป็นตัวอาชีพ
ใช่แต่แค่แบบว่ามีความอิสระในการทำงานหรือว่าได้ทำตามงานที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าตรงความฝันแล้วแล้วก็ได้เงินได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้ว
พี่เจเคยทะเลาะกับพี่เฟย์พี่เจฟไหมคะ ทะเลาะหนักสุดเรื่องอะไรคะ
ถ้าเฟย์แต่ก่อนเคยทะเลาะบ่อยนะเพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างอ่ะที่ทะเลาะกันเรื่องแบบไม่เข้าใจกันหรือว่าแบบเรื่องเอาแต่ใจของเจเองมันก็มีบ้างที่ทะเลาะกันเนี่ยแล้วแป๊บเดียวก็ดีกันแหละไม่ได้แบบว่านั่นมาก
เวลาดีกันทำไง
ไม่รู้ว่าก็หายเองอ่ะ <laughs> ก็หายเองมากกว่า
ไม่ต้องไปง้อเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าง้อไงลืมแล้วอ่ะไม่ได้ทะเลาะนานมากแล้วอ่ะเพราะว่าตอนนั้นที่ทะเลาะก็เป็นช่วงแบบเด็กๆอะไรอย่างงี้มากกว่า
มันงงงธรรมดา
ใช่แต่ถ้าเจฟเหรอไม่ค่อยนานๆที
ที่เกาหลี
ที่เกาหลีก็มีทะเลาะบ้าง
เกาหลีในตำนาน
ก็มีทะเลาะบ้างนิดหน่อยช่วงนั้นเพราะว่าแบบเราก็อยากได้งานที่ดีแต่เราก็อาจจะแบบไม่ได้แบบคิดถึงน้อง
แต่มันก็ไม่ถึงขั้นโกรธกันแบบเกลียดเลยนะเพราะสักพักมันก็เข้าใจกันได้แหละ
ใช่เขาพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
ขอเทคนิคในการพูดในที่สาธารณะหรือพูดหน้ากล้องยังไงให้ออกมาดูน่าฟังหน่อยครับพี่เจ
เอาตัวเองยังไม่ค่อยรอดเลย <laughs> ก็แนะนำช่อง YouTube ช่องหนึ่งดีกว่าชื่อช่องว่า Auditorium นะครับเขาเป็นวิทยากรที่แบบว่าสอนเกี่ยวกับการพูดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขามีเทคนิคเยอะแยะมากมายที่สามารถลองไปปรับใช้ได้การพูดในที่ประชุมการพูดสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเราไปฟังคนที่
เทคนิคที่แบบจริงๆจังๆ
professional ด้านนี้ดีกว่าเพราะว่าที่นี่ยังเอาตัวไม่ค่อยรอดเลย
พี่เจมี field อื่นที่สนใจอยากเรียนเพิ่มส่วนตัวไหมครับ เพราะอะไร
คืออยากเรียนเพิ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรอยากเรียนเพิ่มด้านสายอาชีพอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแบบการถ่ายวิดีโออย่างนี้เหรอหรือว่าอาจจะเป็นงานฝีมือเรียนปั้น
งานฝีมือยังต้องเรียนอีกเหรอ
เรียนงานปั้น anatomy ไงเราไม่ชินเราไม่เซียนเลย
อ๋อ คือหาความรู้เพิ่มเฉย
อะไรด้านนั้นมากกว่าเรื่องงานอดิเรกมากกว่าเรื่องการเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าเรื่องวิชาการอะไรอย่างเงี้ยก็
ๆไม่เอาเลย
ไม่เอาแล้วพอแล้วขี้เกียจเรียนแล้วอยากทำงาน
คลิปแรกของปี 2565 พี่เจจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคะ
ตายแล้วบอกอย่างนี้ก็ spoil สิใช่ไหม
มีคนบอกเลยนะว่า spoil หน่อยได้ไหม
เอางี้เป็นเกี่ยวกับถ่ายรูปแล้วกันจริงๆต้องบอกว่าถ่ายรูปเนี่ยเป็นความชอบเป็น passion แล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบอีกคลิปหนึ่งเลยที่เวลาเราได้ทำคลิปถ่ายรูป
แล้วรู้สึกว่าเป็นตัวเองนะ
ใช่
ปีนี้มีแผนอะไรที่ยังไม่สำเร็จบ้าง
ยอด sub นั่นแหละก็ไม่ได้เป็นตามที่ตั้งเป้าไว้ก็ปีหน้าก็จะพยายามให้ได้มากขึ้นนะทุกคนก็ต้องช่วยกันด้วยนะครับช่วยกันนะถ้าชอบกันก็ช่วยกันหน่อย
อืม
เฮียคาดหวังอะไรกับปีหน้าบ้าง อยากรู้ไว้เผื่อเป็นแรงบันดาลใจ
อันนี้ก็ถือว่ารวมๆเลยปะรวมกับทุกคนเลยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่า
ใช่ เพราะว่ามันมีคำถามเยอะมากที่ถามเกี่ยวกับว่าแผนในปีหน้า
ภายในปีหน้าทำอะไรบ้างอยากทำอะไร
ใช่
เราพูดคร่าวๆแล้วกันนะว่าเราจะมีโปรเจกต์ที่จะไป collab กับ youtuber ช่องอื่นๆมากขึ้นแต่จะเป็นอะไรก็ต้องติดตามนะครับ
จะบอกว่าเป็นอะไรที่เฮียเจไม่เคยทำแต่
แล้วก็
ยังมีสิ่งที่ชอบทำอยู่ในนั้น
โอ้โหนี่เป็นการใบ้แบบ ใบ้สุดๆแล้วนะ
ใช่แต่จะพยายามทำให้สนุกที่สุด
ปีหน้ามีแพลนคิดว่าจะไปเที่ยวที่ประเทศอะไร
จริงๆมันมีเยอะแหละเราไปได้หมดแหละนะเอาจริงๆในเอเชียจะไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นมาเลเซียสิงคโปร์เอาไปได้หมดเอาที่ว่าประเทศไหนเปิดดีกว่าตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าอะไรนะสิงคโปร์เปิดให้เที่ยวได้แต่พอโอไมครอนมาจบ
อืม
<sighs> จริงๆสิงคโปร์ก็ไปเที่ยวก็หนุกแล้วนะมีโปเกมอนเซ็นเตอร์ด้วย
เรื่องที่พี่เจรู้สึกประทับใจที่สุดในปีนี้ แล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งถามมาว่าพี่เจรู้สึกยังไงกับปีนี้
เรื่องที่ประทับใจก็น่าจะเป็นเรื่องของทีมมั้งที่แบบว่าเราได้ก้าวข้ามความผิดฝัง <laughs> ทำแบบพี่เอกก้าวข้าม safe zone ตัวเองจึงที่ว่าเราแบบตอนแรกเราก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร one man ตลอดใช่ไหม one man production เหรอทำทุกอย่าง
One stop service
ใช่อันนี้เราก็มีทีมที่แบบว่าคอยช่วยเรื่องแบบคอนเทนต์เราอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
แล้วก็บอกว่าความรู้สึกยังไงกับปีนี้
<laughs> รู้สึกไงกับปีนี้เหรอแม่งเอ้ยรัฐบาลแห่งสวย ก็เหมือนปี 2020 ป่ะวะแค่ part 2 <laughs> มันก็ไม่รู้สึกแบบอะไรเพราะว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะชอบปี 2019 ของเรามากเลยนะที่แบบว่าเราได้ไปเที่ยวแบบเที่ยวเยอะมากอ่ะช่วงนั้นนะได้ไปเที่ยวเกาหลีไต้หวันมาเลเซียญี่ปุ่น2รอบเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบมี passion มีกำลังใจมีไฟในการแบบทำคอนเทนต์เยอะมากๆอ่ะแล้วแบบว่าทำคอนเทนต์ก็สนุกอ่ะช่วงนั้นตอนนี้ก็สนุกอยู่นะแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบว่ามีสีสันเยอะเท่าตอนนั้น
ปีหน้าพี่เจอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อยากทำอะไรเป็นพิเศษไหม พูดยากจังก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าอยากทำอะไรก็ทำเลยแต่ถ้าแบบว่าอยากทำแต่ไม่อำนวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องรอเหมือนไปเที่ยวอ่ะก็ต้องรอ
ปีหน้ามี plan จะทำแบรนด์เป็นของตัวเองหรือเปล่าคะ
อันนี้น่าสนใจคิดไว้ว่าจะทำอยู่แต่เป็น product อะไรเดี๋ยว ไปก่อน เดี๋ยวโดนก๊อป
อยากบอกอะไรกับผู้ติดตามบ้างคะ
อยากบอกอะไรผู้ติดตามก็อันดับแรกก็ต้องขอบคุณนะครับที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนผลงานที่ออกมานะครับใน YouTube ทั้ง IG ทั้ง Facebook อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับแล้วก็ขอบคุณชาว JPEG สุดปังสุดคูลนะครับที่สนับสนุนแบบรายเดือนด้วย อันนี้ก็ต้องขอบคุณ
แล้วเขาไม่ไปไหนเลยนะ
ใช่ครับ
น่ารักมากนะ
ใช่ครับปี 2022 นะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับได้เจอกันได้พูดคุยมี community ที่ดีต่อกันนะครับแล้วก็สนับสนุนติดตามผลงานเจต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นคำถาม Q&A ส่งท้ายปี 2021 นะครับอวยพรแล้วกันนะขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะครับสุขภาพต้องมาอันดับหนึ่งก่อนตอนนี้ ในช่วงรัฐบาลแบบนี้นะฮะสุขภาพแข็งแรงทั้ง กายใจคิดอะไรที่เป็นเรื่องดีๆนะครับก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมมีความสุขกับชีวิตด้วยแหละก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Q&A ในคลิปนี้นะครับชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย